สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน ลบแอปที่มากับเครื่องนะครับ ก็เป็นแอปพวกที่มากับเครื่องนะครับสำหรับเครื่องผมก็เครื่อง AS นะครับ Acer ก็ทำการลบไปหมดแล้ว โดยใช้แอปตัวนี้นะครับ นี่นะครับแอปตัวนี้นะครับ Root App Delete นะครับ ก็ เครื่องผมก็ทำการ root แล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแอปตัวนี้มันต้อง root หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองสาธิตวิธีการใช้นะครับ นี่นะครับ เรากดเข้าไป เรากดเข้านี่ก่อนนะครับ ก็เลื่อนหาแอปที่ต้องการจะลบนะครับ นี่ครับสำหรับใครที่รู้นะครับว่า Play Store ในนี้มันจะไม่สามารถลบได้นะครับ เรากดคลิกไปนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ นี่ก็ทำการลบไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ ว่ายังมี Play Store อยู่หรือเปล่านะครับ เอ๊ะยังโผล่มาไงวะนี่แป๊บหนึ่ง มันยังอยู่ซะงั้นนะครับ ไปไหนแล้ว มันเมาหรือเปล่า มันเมาหรือเราเมาวะเนี่ย ก็ลบแอปนี้ให้ดูแล้วกัน ขี้เกียจโหลดไปตัว นี่กดลบไปเลย มาดูนะครับรูปจอยเกมจะอยู่หรือเปล่า จอยเกมสีเขียวนะครับ ก็ไม่อยู่นะครับ แอปจอยเกมสีเขียวก็ไม่อยู่นะครับ แต่ยังงงอยู่ Play Store มันไม่หายนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะตัวนี้นะครับ ที่ สามารถลบออกได้เหมือนกัน แต่ถ้าลบออกไปก็ไม่สามารถโหลดอะไรได้นะครับ แต่ใช้แอปนี้แนะนำอย่าไปลบแป้นพิมพ์นะครับ ที่มากับเครื่อง เพราะถ้าลบไปแล้วนะ จะ เอากลับมาไม่ได้นะครับ แล้วก็ชิบหายวายตายนะครับ พิมพ์ไม่ได้ ต้องโหลดแป้นพิมพ์มานะฮะ มาแล้วก็เข้าไปตั้งค่าอะไรใหม่นะ ส่วนแป้นพิมพ์มากับเครื่องก็จะไม่มีนะ